เรียนท่านรองคณบดี ท่านคณาจารย์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ แล้วก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันดีครับ วันปัจฉิมนิเทศของคณะวิศวกรรมศาสตร์ นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ต้องขอแสดงความยินดีกับ กับบัณฑิตทุกคนนะครับ กับว่าที่บัณฑิตทุกคน ขอแสดงความยินดีกับผู้ปกครองนะครับ นะครับ ตลอด สี่ ปีหรือมากกว่านี้นะครับ ที่นักศึกษาได้ภาคเพียรแล้วก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน การดำเนินชีวิตต่อจากนี้มันจะเปลี่ยนไปครับนักศึกษาคือมันจะกลายเป็น new normal นะครับ ถ้านักศึกษาเรียนรู้แล้วก็ศึกษานักศึกษาจะพบว่า ในยุคนี้นักศึกษาต้องปรับตัวให้เข้ากับ S curve New S curve ซึ่งเป็นแผนพัฒนาชาติ ยี่สิบ ปี ระยะยาว ซึ่งจะไปสิ้นสุดปี สองห้าเจ็ดสี่ นะครับ ถ้าพูดง่ายๆเลยอาจารย์จะแยกเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มวิศวกรรมเก่ากับกลุ่มวิศวกรรมใหม่ กลุ่มวิศวกรรมเก่าก็คือเป็นตัวที่จะ support พื้นฐานของประเทศที่มีอยู่นะครับ ส่วนกลุ่มวิศวกรรมใหม่คือสนองตอบอุตสาหกรรมใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นักศึกษาเนี่ยเป็น output นะครับที่ทรงคุณค่าของคณะวิศวกรรมศาสตร์ ตัวนักศึกษาเองเนี่ยจะต้องเรียนรู้นะครับวิทยาการใหม่ๆต่อจากนี้ สังคมต่อจากนี้มันจะหนึ่งคือต้องระมัดระมัดระวังตนเอง มีความฉับฉวยมากขึ้น นะครับ เทคโนโลยีต่างๆมันเกิดขึ้นใหม่วันต่อวัน ตัวนักศึกษาเองนักศึกษาจะต้อง ขวนขวายความรู้เข้า สู่ตัวเองอยู่ตลอดเวลา นะครับ Output หมายความว่าตัวบัณฑิตเองที่จบไป แล้วทำให้เกิด ความเจริญงอกงามในที่การงานในสถานประกอบการนั้นๆ ตัวนักศึกษาเองจะเป็นตัวชี้วัดครับว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ย ของเราเนี่ยจะ เจริญขึ้นอย่างไร ด้วยจรรยาบรรณเอง ด้วยความรู้ความสามารถ ด้วยแนวทางปฏิบัติ ด้วยความซื่อสัตย์อดทน ที่นักศึกษาจะให้ต่อผู้ประกอบการ หลายๆ ครั้งที่เขาชมเรากลับมาว่านักศึกษาเรามีความอดทน ทฤษฎี กับปฏิบัติอยู่ในระดับดี โดยที่เน้นปฏิบัติเนี่ยเยี่ยมมากเลย นะครับ ก็ขอให้นักศึกษานะครับ รักษาคุณภาพและมาตรฐาน ทักษะปฏิบัติของ เราซึ่งเป็นบัณฑิตในคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยอย่างสม่ำเสมอ นะครับ ไม่ว่านักศึกษาจะจบไปแล้ว นักศึกษาจะเป็น ผู้ประกอบการเองนะครับ จะเป็นในระดับหัวหน้าในสถานประกอบการ หรือจะศึกษาเล่าเรียนก็ตาม ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวผมผมเองตัวคณาจารย์ในคณะวิศวกรรมเอง นะครับต้องการให้นักศึกษามีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้นักศึกษา มีความสุขกับการทำงาน ในช่วงวิกฤตการณ์ของโลก อย่าท้อถอยนะครับมีกำลังใจ นะครับ นะครับแล้วก็ให้พบแต่ความสุขความเจริญนะครับขอบคุณมากครับผม